ซูมไปใกล้เลย กักรถมาที่อย่ารถวิ่งสวน เดี๋ยวเรตติ้งระดับหนึ่ง
นางเอกเล่นเป็นไงบ้างครับ
อยู่เฉยอยู่เฉย
นางเอกเล่นเป็นไง
เร็ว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 
นางเอกต้องยิ้มกว่านี้ไหม
อยู่เฉยเดี๋ยวผมจัดการเองนางเอกเล่นดีแล้วนางเอกเล่นดีแล้ว นางเอกเล่นดีแล้ว
พูดจะไม่ค่อยชัดไหมอ่ะ
อันนั้นพ่อมัน เล่นดีแล้วนางเอกดีแล้วนางเอกดีทุกอย่างเลยกล้องไม่ยังไม่ดี ภาพประกอบยังไม่ดี
สนุกใช่ไหมเรื่องนี้
โอ้เรื่องนี้ต้องเรตติ้งระดับหนึ่งนี่อยู่เฉยไม่ต้องพูดนี่
โม้หรือเปล่าโม้หรือเปล่า
โอ้โหเรื่องนี้ฮะเรื่องที่แล้วนี่ครับ 8.8 เรื่องนี้ต้องก้าวขึ้น เชื่อผม
โม้หรือเปล่า
โอ้ตัว
ครับเอานางเอกเล่นแม่นางเอกเล่นแม่
โอ้นางเอกเล่นดีมากเลยครับ
เหรอ
นางเอกเล่นดี
เอาเมื่อกี้ยังเห็นบนนางเอกอยู่เลย
บน
อะไรเนี่ยตรงไหนที่ต้องแก้ไขบ้างนางเอก
ตรงไหนต้องแก้ไขเสียอย่างเดียวครับ
อะไร
นางเอกเล่นดีมากแต่พ่อมันไม่ได้มาถ้าพ่อมันมาในเรตติ้งกระจายเลย
เหรออ๋อ
พ่อทำอะไรเนี่ย
โอ้ยนางเอกเล่นดีมากโอ้โหลูกนางเอกดีมากพูดชัดพูดแจ๋วพูดฉะฉาน
โอ้โหนางเอกดีใช่ไหม นางเอกสวยไหม
สวยมาก กล้องเวลาซูมต้องซูมให้ถึงหน้าถึงแววตาเลย เข้าใจไหมผู้กำกับ
ครับครับ
เวลาซูมต้องซูมให้ชัดให้เห็นแววตาเลย
โอเค ได้
เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
พ่อมากองครั้งแรก
โอ้ โหไม่ว่างเลย ไม่ว่างเลยเอ้าเดี๋ยว โอเค
เราต้องเจอกันสักเรื่องนะ
เรตติ้งสูงอย่างกับยิ่งกว่าพ่อเล่นสองเรื่องเท่ากับเรตติ้งเขาอะ
บวกกันเหรอ
สาธุ ขอให้จริง
สาธุ